ถ้าเรามีความฝันอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราเลือกที่จะแบบเฮ้ยเรารู้แล้วว่าเราฝันแบบนี้จริงๆนะอย่าล้มเลิกความพยายามนั้นเลยว่า ความพยายามไม่เคยทำร้ายใครถึงแม้ไม่ว่าความพยายามนั้นมันจะทำให้เราสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามแต่เราจะไม่เสียดายที่เราได้ทำมันแน่ๆว่าสิ่งหนึ่งที่มันไม่จะไม่เกิดเลยคือความเสียดายถ้าเราพยายามแบบถ้าเราซื่อสัตย์กับความพยายามเราจริงๆอ่ะเราจะไม่มีความเสียดายเลยเราอาจจะเสียใจได้แต่เราจะไม่เสียดายว่าเราเฮ้ยทำไมเราไม่ได้ทำมันวะทำไมเราไม่ทำวะอย่างเงี้ย
และแล้วนี่ก็คือเทปขอต้อนรับโลกเลยโลก
เอาเดินไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตจับมือหน่อยค่ะขออนุญาตค่ะอุ้ยมือเย็นมาก
ครับผม หนาวครับผม
เอ้ยโอเคหนาวมีคนข้างๆยังคะ
ตื่นเต้นด้วยตื่นเต้น ไม่มีคนข้างๆเลยครับเดี๋ยวนี้
เอ้ย พี่เองพี่เองพี่เอง
ใช่อ๋อโอเคโอเค
อู๋ ธนบูรณ์
ใช่ครับผม
หรืออู๋บูมได้ไหม
อ๋อได้ได้ถ้าอูบูมได้แต่ถ้าบูมอูไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ต้องเป็นอูบูมเท่านั้นครับ
โอเค
ใช่
จะบูมอูไม่ได้
ไม่ได้เลยโอ้อันนี้แบบโกรธเลยอ่ะ
กดเลย
ใช่อันนี้โกรธเลย
ทำท่ากดให้ดูหน่อย อุ้ยกดยังไงยังอยู่น่ารักตะมุตะมิอยู่เลยอ่ะ
อ่ะ
เออ
อันนี้แปลกๆเลย
<laughs> ไม่เฮ้ยอย่างแต่พี่สัมภาษณ์น้องดังเนาะน้องดังก็จะมีชื่อในวงการแบบเวลามัมหมี่เรียกเรามัมหมี่เรียกเราว่าอะไร
เดซี่ครับ
ทำไมอ่ะทำไมเป็นเด็ก
เราชอบดอกเดซี่ครับ
อ่า
ใช่เพราะว่ามันเป็นดอกอะไรที่ดูบริสุทธิ์ดี
อือฮึ
ใช่ก็เลยชอบดอกเดซี่
เออหลายๆคนชอบดอกเดซี่เพราะว่าชอบด้วยรูปร่างหรือว่าชอบด้วยเพราะว่า meaning มันมี meaning ที่ลึกกว่านั้นไหมอ่ะ
มีครับสำหรับอูชอบความหมายมันครับชอบความหมายเพราะว่าดอกเดซี่มันมีความหมายว่าเป็นความรักที่บริสุทธิ์
อือหือ
ใช่อูเป็นแบบก็เลยชอบความหมายนี้
เออเดี๋ยวนี้พี่ขอถามมุมมองความรักความเชื่ออะไรอย่างนี้ได้ไหมโน
ได้ได้ได้เลย
วันนี้ถามคำถามง่ายๆเลยวันนี้หัวใจเป็นไงบ้างคะ
วันนี้เหรอครับวันนี้หรือว่าช่วงนี้ดี
ช่วงนี้ก็ได้
ช่วงนี้อะครับหัวใจเหรอครับผมว่ามันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็มันผ่านการซ่อมแซมอะไรมาหลายๆอย่างมากแล้วก็มันตอนนี้มันก็เริ่มอยู่ตัวแหละพอเราทำได้ทำงานหรือว่าได้อยู่กับเพื่อนได้เจอสังคมดีๆอย่างเงี้ยหัวใจมันเริ่มฟูขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม อือหือแล้วถ้าพี่เตยถามว่าแล้ววันนี้หัวใจเป็นไงบ้าง
วันนี้อะครับวันนี้หัวใจผ่องดีครับฟูดีครับเพราะว่าได้รู้สึกว่าได้มาคุยกับพี่แล้วแบบ
เอ้ยตอบดี
เอ๊ใช่ไหม ได้มาคุยกับพี่ได้มาทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอูชอบทำงานไม่อยากอยู่เฉย
ตอบดี ครับ โอเค เออเข้าใจเหมือนกันเลยอะวันไหนว่างๆจะดาวอะ
ๆใช่
โอ้มันดาวจริงนะ
นอนพอนอนอยู่ห้องเฉยก็ดาว
ดาว
ไม่ได้เป็นไรด้วยไม่ได้คุยอะไรไม่ได้ทำอะไรกับใครเลย
จริงแล้วรู้สึกว่าบางทีหน่อยๆมันก็จะแบบอยู่เฉยรู้สึกตัวไม่เป็นสีเทาเวลาชอบเจอคนแปลว่าชอบเจอคนใช่ไหม
เป็นไม่มันชอบเจอคนแต่ว่าไม่ชอบความวุ่นวายอะ
อ่าเข้าใจ
ชอบแบบพออยู่ในสังคมเนี่ยแบบเจอคนเออยังเห็นคนอยู่เดินผ่านหน้าเราอย่างเงี้ยอะไรก็ยังได้อย่างเงี้ย
โอเค <laughs> เออแปลว่าขี้เหงาเหรอ
ใช่ใช่ใช่เป็นคนขี้เหงาครับ
เออเป็นเหมือนพี่เลยอะพี่รู้สึกว่ามีวันหนึ่งพี่เลยเหงามากถึงขั้นว่าพี่เดินออกไปเซเว่นหน้าปากซอยเพื่อดูว่าคนซื้ออะไรกัน <laughs> ลองดิ
จริงเหรอพี่มันทำอย่างนั้นได้เลยอะ
พูดเหรอ ไม่ทำกันได้ลอง
เฮ้ยแต่อู๋ก็เคยเดินลงข้างไปข้างล่างคอนโดเนี่ยแล้วก็ไปเห็นคนเดินรอรถหรือว่าอะไรเขาก็เดินไปเดินมาแล้วก็ค่อยขึ้นห้องอย่างเงี้ย
เออ
ก็ทำเหมือนกัน
เออมันแก้เหงาได้มันเหมือนแบบไปเพื่อให้รู้ว่ามันมีคนอื่นอยู่บนโลกนะไม่ใช่แค่เรากับห้องอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่บางทีเราอยู่ในห้องเฉยๆเราแบบมันอุดอู้อ่ะมันอุดอู้แล้วมันรู้สึกหายใจไม่ออกอ่ะเราต้องเดินออกไปสูดอากาศข้างนอกบ้าง
อือหือ โอเคจะบอกว่าที่คุยมาทั้งหมดทำไมมันมาเรื่องนี้วะ <laughs> งงว่ายังไม่ถามเจาะลึกอะไรเลยแล้วเราก็ตอบไปเรื่อยๆเหมือนนั่งเมาส์
นั่นน่ะสิครับ แล้วก็คุยไปเรื่อยเหมือนนั่งเมาส์กันจริง
จริงโอเคพี่เลยขอถามเข้าเรื่องงานนิดนึงอู๋ ฮอตมากๆจากผลงานอะไรติดตามอู๋ได้ที่ไหน
ถ้าถามว่าฮอตมากๆหรอไม่เชิงฮอตดีกว่าจะคนเริ่มมารู้จักจากซีรีส์เรื่อง VR คือเรารักกันครับที่เพิ่ง on จบไปเมื่อประมาณ 2-3เดือนที่แล้วครับ
อือหือ โอเค
ใช่แล้วก็สามารถติดตามผลงานได้ที่ตอนนี้ VR มี on อยู่ที่ iQIYI ครับผม
อือหือ
ใช่แล้วก็ GMM 25ครับ
โอเคพี่จะอยากรู้ว่าก่อนหน้าที่จะเป็นนักแสดงอ่ะอู๋ทำอะไรมาบ้างอ่ะ
ก่อนหน้าเหรอครับไม่ได้ทำอะไรมาเลยครับเรียนจบแล้วก็จำได้ว่ามา
ครับ อือหือ
cast GMM ตอน ปีสาม
อือหือ
ใช่แล้วก็ cast เรื่องหนึ่งแล้วก็ไปติดเลยแบบได้มาเซ็นสัญญาที่ GMM เลยแล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นเราเรียนอยู่อ่ะเราก็เลยแบบบอกเขาว่าขอเรียนก่อนขอเรียนให้มันจบก่อนเดี๋ยวพอเราจบมาเราค่อยทำงานแบบเต็มตัวเลยครับใช่
อือหือ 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 มีความฝันจะเป็นนักแสดงอยู่แล้วปะ
แต่ก่อนไม่เคยมีความฝันนี้เลยครับ
เออความฝันนี้มายังไงอะพี่สำหรับพี่เตยนะอาชีพนักแสดงคือยากมากด้วยสิ่งที่พี่เตยเรียนสายกำกับการแสดงมา
ครับ
เราพี่เตยเล่นไม่ได้เพราะสมัยเรียนศิลปกรรมวิชาเอกการละครที่ธรรมศาสตร์
ครับ
มันจะมีวิชาการแสดงเพื่อจะ respect นักแสดงมากนักแสดงคือต้องถอดตัวตนแล้วไปอยู่ตรงนั้น enjoy ตรงนั้นแล้วมันต้องเสียสละหลายอย่างอะแล้วพอดังปุ๊บเสียสละพื้นที่ส่วนตัวทำหลายๆอย่างเพื่ออยากรู้ว่าทำไมคนคนหนึ่งถึงมีความฝันอยากเป็นนักแสดง
ที่จริงอูตอนแรกอ่ะย้อนกลับไปเลยว่าตอนแรกอูปฏิเสธช่องทางที่การที่มันแบบอยู่ ในวงการทุกทาง
อือหือ
อูปฏิเสธแบบพวกนี้หมดเลยเพราะว่าอูไม่ชอบ
อือหือ
อูไม่ชอบเลยจะพูดจริงๆอูไม่ชอบอูชอบการแสดงก็จริงนะแต่ว่าอูไม่ชอบการที่จะต้องมาอยู่ในแสงหรือว่าในวงการมีคนรู้จักเยอะๆอย่างเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่ามันอึดอัด
อื
<laughs> มันรู้สึกแบบพูดตรงๆมันอึดอัดอะ
ม
แต่ว่าพอ รู้สึกว่ามันถ้ามันไม่ใช่ที่ตรงเนี้ยเราไม่สามารถไปที่ตรงอื่นได้ที่มันดีดีดีกว่านี้แล้วอะ
อือหืออือหือ
ก็เลยเลือกที่จะมาอยู่ที่ตรงนี้ครับแล้วก็
อือหือ
มันเริ่มมาจากแต่ก่อนที่ปฏิเสธเพราะว่าไม่ชอบแต่ว่าตอนเนี้ยรู้สึกว่าอยากทำเพราะว่าคือคุณปู่เขาพูดตั้งแต่เด็กๆว่าอยากให้เราไปแบบอยู่บนหน้าจออยากเห็นเราอยู่บนทีวีในทีวีอย่างเงี้ยแต่ก่อนเราไม่ชอบแต่ว่าพอคุณปู่เสียไปปุ๊บเรารู้สึกว่าเออในสิ่งที่เขาพูดมาตลอดอย่างเงี้ยเราไม่เคยแบบอยากจะทำให้เขาเลยว่ะแต่พอเขาไม่อยู่เรารู้สึกอยากทำอ่ะแล้วเขาก็หวังว่าเขาอาจจะมองเราอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้หรือว่าอาจจะไม่ได้อยู่บนโลกก็อาจจะมองเราอยู่แค่มองเราอยู่ก็พอแล้วใช่
อืม แปลว่าปู่พี่สอนพี่เตยพี่ว่าคุณปู่คือคนที่หัวสมัยใหม่มากนะ เพราะว่าเมื่อก่อนนะจะมีคำติดปากผู้ใหญ่เต้นกินรำกิน
อะไรครับ
เคยได้ยินปะ
เคยแต่ว่าไม่เคยโดนคำนี้กับตัวเลย
เออพี่คือบ้านพี่เตยก็ไม่เคยโดนแต่เพื่อนๆบางคนที่อยากเรียนนิเทศศาสตร์หรือเป็นนักแสดงทุกคนจะบอกว่าเออระวังเต้นกินรำกินเดี๋ยวไม่มีงานแต่อันนี้คือคุณปู่อยากให้เป็นนักแสดง
แต่เคยได้ยิน อ่าใช่มันจะ อ่าใช่ครับ ปู่เขาชอบร้องเพลงครับแล้วเขาก็แบบเขาชอบดูนักร้องเขาชอบร้องเพลงเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอยากให้เรามาด้านนี้
อือหือ อ่าฮะแล้วอู๋จบด้านอะไรมาจริงๆแล้วอะ
ศิลปกรรมการแสดงครับการแสดงเหมือนละครเวทีครับ
เอาเหรอ ทำไมถึงเลือก admission เข้าละครเวทีอะ
อู๋คิดว่าไอ้สิ่งที่อู๋จะเข้าไปเรียนอยู่ตอนนั้นอะมันคือฟิล์ม
เอาเหรอเอาเหรอแล้วจริงมขอมีฟิล์มไหม
มันไม่เชิงฟิล์มว่ามันไม่เหมือนมันไม่ใช่ฟิล์มครับมันเป็นนิเทศแบบพวกแบบข่าวสารพวกค้าขายต่างประเทศใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นครับใช่แต่ว่าไม่มีที่มันเป็นฟิล์มที่มันเป็นเกี่ยวกับด้านการแสดงหรือว่าภาพยนตร์จริงใช่ครับ
วารสาร ภาพยนตร์ อือหือ
อู๋รู้สึกว่ามันอ่ะเป็นฟิล์มหรือเปล่าว่าอย่างเงี้ยตอนแรกเรายังไม่แน่ใจอู๋ก็เลยเข้าไปปุ๊บแล้วก็ไปสัมภาษณ์หรือว่าอะไรสักอย่างแล้วก็แบบเฮ้ย
อืม
มันไม่ใช่สิ่งที่เราคิดว่ะแล้วก็เลยกลับบ้านมานั่งคิดดูว่าเออเราจะไปไงต่อวะเราจะไปต่อไหมมันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบนะอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะลองไปดูละครเวทีสักเรื่องแล้วกันพอเราไปดูปุ๊บแล้วเรานั่งดูแล้วเราก็ยิ้มอ่ะแล้วเราก็ยิ้มแล้วเราก็มีความสุขกับ moment ที่อยู่ข้างหน้าซึ่ง moment ที่อยู่ข้างหน้ามันเป็น moment ที่เกิดขึ้นนะตอนนั้นอ่ะ
อือหือ
แล้วก็ พอเราดูไปแล้วแบบเฮ้ยเรามีความสุขเราได้ อะไรบางอย่างที่เขาสื่อมาแล้วมันถึงเราอย่างเงี้ย
อือหืออือหือ
แล้วรู้สึกว่าอยากอยู่บนนั้นแล้วเราก็อยากสื่อสิ่งสิ่งหนึ่งอ่ะให้คนดูบ้างเหมือนกัน
อืม
ก็เลยเลือกที่จะเรียนตอนนั้น
แล้วพอมาทำงานเป็นนักแสดง GMM TV อย่างเงี้ย
ครับ
พี่เตยอยากรู้ว่าเทคนิคการแสดงอ่ะมันต่างกันสิ้นเชิงไหมใช่ปะ
อุ้ยต่าง กันมากพี่โคตรต่าง
เล่าให้ฟังได้ปะว่าต้องปรับอะไรบ้างอะ
ตอนแรกอู๋เข้ามาที่มันเป็น cast ซีรีส์ก่อนนะครับแล้วก็พอไป cast ปุ๊บเขาบอกว่าโอ้อย่าติดละครเวทีมากเกินไปนะอย่างเงี้ยเพราะว่าเราคือเวลาเราเล่นละครเวทีเราต้องเปิดตัว
อือหือ
เราต้องแบบ project เสียงเราต้องมีส่งพลังให้มันถึงคนดูด้วยแบบทั้งใกล้แล้วก็ไกลอย่างเงี้ยครับแต่พอมาเป็นฟิล์มอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ากล้องมันก็อยู่แค่ตรงนี้เองอะแล้วแต่ว่าเราสิ่งที่เราให้มันชัดขึ้นก็คืออารมณ์จากข้างในใช่บางทีเราเล่นละครเวทีเราแบบ
อือหือ
แค่ project เสียงทั้งเสียงทั้งอารมณ์มันใหญ่อยู่แล้วแต่อันนี้เราไม่เสียงไม่ต้องแบบ project มากแต่ว่าให้มันเรียกข้างในมันจาก inner ข้างในแล้วมันส่งออกมาให้คนที่อยู่ตรงหน้าคนที่เป็น partner เล่นกับเราแค่นั้นก็พอแล้วเดี๋ยวกล้องมันจะจับหรือว่าจะเคลียร์กับเราเอง
ความยากที่สุดในการทำงานที่เราเพิ่งเล่นซีรีส์จบไปอยากรู้ความยากที่สุดของการเป็นนักแสดงคืออะไรสำหรับเรา
ตอนนี้อะครับความยาก
หรือตอนที่ถ่ายนะเวลานั้นก็ได้
ตอนที่ถ่ายอะครับผมว่า น่าจะเป็นตัวละครมั้งครับแบบการที่เราต้องไม่เป็นคนอื่น
อือหือ อือหือ
เพราะว่าเราเป็นตัวเองมาแบบผมเกิดมา24ปีผมก็เป็นตัวเองมา24ปีอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งเราต้องไปเป็นตัวอื่นเนี่ยแต่ว่ามันก็รู้สึกว่าผมว่ารู้สึกว่ามันยากอะกับการที่เราต้องไปแบบหาว่าคนนี้เขาเป็นยังไงตัวละครนี้เขาเป็นยังไงคิดยังไงทำไมถึงพูดคำนี้ออกมาอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเข้าไป
อือหือ อือหือ
เรียนรู้กับเขาจริงๆแล้วอะเราสามารถเป็นเขาได้โดยที่แบบเราไม่ได้ติดใจหรือว่าไม่ได้เอะอะไรเลยเพราะว่าเราเข้าใจเขาตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยครับ
มีการตีความเบื้องหลังอะไรที่เราตีความแล้วเป็น subtext เนี้ยแต่ตัวละครไม่ได้พูดออกไปในฉากอันนั้นบ้างเช่นสมมติว่ามี background ที่เราสร้างให้ตัวละครโดยที่แบบไม่ได้อยู่ในบทบ้างไหมลองเล่า background ตัวละครที่เพิ่งเล่นจบได้ไหม
อ๋อมีครับมันมีตัวละครหนึ่งที่เป็น background ที่แบบว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ
เป็น
หลุดโลกไปหน่อย
เอาตัวละครของเรานะ
ครับผมใช่อันนี้เป็นตัวละครที่เล่นมาครับเป็นหนังในหนังเรื่องหนึ่งใช่คือเขาเป็นแบบตัวละครนะเป็นนักเลงนะครับแต่ว่าเราปู
เออเอาตัวละครของเราโอเค โอเคค่ะ ครับ
background มาว่าตอนเด็กๆเขาเจออะไรมาบ้าง ตอนเด็กเขาแบบทั้งโดนแบบที่บ้านทำร้ายหรือว่าที่บ้านเกิดในสิ่งแวดล้อมที่มันแบบไม่ดีอย่างเงี้ยแบบเจอมาแบบด้านลบทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยเราก็ตีความแล้วเราก็เวิร์กช็อปมาจนแบบเฮ้ยตอนนั้นเรารู้สึกไม่ไหวแล้วด้วยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา
อืม
มัน อึดอัดอะมันอึดอัดข้างในมากๆเลยว่าแบบเฮ้ยทำไมคนคนหนึงมันถึงได้เจออะไรแบบนี้ขนาดนี้วะ
อืม
จนแบบพอเข้ามาเลยพอเล่นจริงๆแบบเราเข้าใจทุกอย่างเลยว่าสิ่งที่ตัวละครเป็นนะตอนนั้นอะก็คือแต่ก่อนเขาไปเจออะไรมาเขาถึงเป็นแบบนี้
อืม
ใช่
โอเคพี่จะผ่าถามใน part ความเชื่อบ้างดีกว่าพี่อยากรู้ว่าถ้าพี่จะถามนะวันเนี้ยความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตเลยนะ
ครับผม
ชีวิตเราตอนนี้เราเชื่อในอะไร
ความซื่อสัตย์รู้สึกว่าเราซื่อสัตย์กับสิ่งหนึ่งอ่ะมันจะออกมาดีเสมออย่างเช่นตอนนี้อูรู้สึกว่าอูซื่อสัตย์กับการทำงานของอูมากๆซื่อสัตย์กับการใช้ชีวิตมากๆซื่อสัตย์กับแบบเพื่อนหรือว่าอะไรมากๆอย่างเงี้ยอูเชื่อว่าถ้าเราซื่อสัตย์กับสักอย่างหนึ่งเราจะ
อือฮึ
สุดท้ายแล้วเราจะเจอสิ่งที่ดีเสมอ
อืมมุมมองความรักของอู๋อะไรที่เรียกว่าเนี่ยแหละคือความรัก
การให้โดยที่เราไม่ต้องรับอะไรเลย รู้สึกว่าโอ้โหแบบโอ้แค่อยากให้เฉยๆว่าโดยที่เขาไม่ต้องตอบแทนอะไรเรามาก็ได้เราแค่รู้สึกว่าเราให้อะไรไปก็พอแล้ว
อือฮึ แล้วอะไรคือความเจ็บปวดที่สุดสำหรับความรัก
ความไม่ซื่อสัตย์
เออจริง
ใช่
จริง
รู้สึกว่าเราให้ใจเราไปเต็มร้อยอ่ะ
เออ
แล้วเราแบบ เรารู้นะว่าเราทำอะไรมันเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะในความรักไม่ว่าจะเป็นความรักกับเพื่อนหรือว่าครอบครัวที่บ้านหรือว่าแฟนหรือว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
แล้วความสวยงามที่สุดของความรักในมุมเรา
ๆความสวยงามที่สุดของความรักนะครับผมว่าน่าจะเป็นการ ได้ใช้ชีวิตปกติบ้างครับ
เออจริง
มันทุกวันมันมีวันพิเศษก็จริงนะแต่ว่าในวันที่มันไม่พิเศษล่ะเราจะทำให้มันพิเศษยังไงก็คือการได้ใช้ชีวิตปกติเราแบบอยู่ด้วยกันหรือว่าดูหนังทำอะไรที่มันมีความสุขกินข้าวด้วยกันก็มีความสุขแล้วใช่
อือฮึอือฮึคำว่าชีวิตสำหรับอู๋อะ
ชีวิตนะครับ
ชีวิตคืออะไร
ดิ้นรน <laughs> อูรู้สึกว่าตอนนี้ช่วงชีวิตอูนะก็คือมันเป็นการแบบดิ้นรนหาสิ่งที่ตัวเองชอบ
อือฮึ อ่า
หาสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมันมีความสุขอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเรามีชีวิตชีวาขึ้นมา
อือฮึแล้วตอนนี้ถ้า checklist อะสิ่งที่อู๋ทำแล้วมีความสุขมีอะไรบ้างบอกพี่หน่อย
มีงานครับทำงานมีความสุขแล้วก็ร้องเพลงเต้น
โอเค อือฮึ
อยู่เพื่อนกินข้าวไป ออกกำลังกายอย่างเงี้ยครับคือก็คือในชีวิตประจำวันเลย
อือหืออือหือ
ได้เจอสังคมที่ดีได้เจอคนดีๆอย่างเงี้ยก็มีความสุขแล้วครับ
อือหือ โอ้มีความกลัวบ้างไหม
เยอะเลยครับ
อู๋เป็นคนตอบขมวดความรู้สึกได้ชัดมากเลยนะอะไรความไม่สวยงามความซื่อความอะไรความเจ็บปวดของความรักความไม่ซื่อสัตย์จบ
ก็คือมันจริงมันจริงแบบว่ามองตรงๆไปเลยดีกว่าว่าแบบไม่อุ่มเป็นคนไม่ชอบอ้อมค้อมนะว่าแบบ
แล้วมันจริงอ่ะ เออมันจริงเออมันจริง อือหือ
อะไรคือความ แบบ เจ็บปวดที่สุดการที่เขาทำอย่างนี้การที่เขาทำอย่างนี้สุดท้ายการที่มันก็คือความไม่ซื่อสัตย์ที่เขาทำอย่างเงี้ยครับใช่มันก็คือสิ่งที่เขาทำมันคืออะไรมากกว่า
อือหือ โอเคพูดถึงความกลัว
ความกลัว
อ่ะไล่เฟียให้พี่ไปฟังหน่อย
ความกลัวครับ
ครับ
กลัวการอยู่คนเดียวครับกลัวสูญเสียคน สักคนหนึ่งในชีวิตเราไปไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมงานที่บ้านหรือว่าแม้แต่ว่ากลัวตัวเองด้วยนะว่าตัวเองจะสูญเสียความเป็นตัวเองไปใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเองเนี้ยเรารู้สึกเราชอบตัวเองแหละแต่ว่าเราสักวันหนึ่งอ่ะนี่ว่ายังไงมันก็ต้องมีวันนั้นว่าแบบเราไปเจออะไรมาแล้วเราแบบความรู้สึกเรามันจะแตกสลายอ่ะแล้วมันจะเสียจุดนั้นของเราไป
เคยเจอ moment แบบที่เราลืมตัวเองไหม
เคยครับเคยเคยเคย
เออมันเป็นยังไงพี่เตยก็เคยพี่เตยว่ามันเป็น moment ที่โคตรน่ากลัวเลย
มากพี่
มันเป็นความรู้สึกที่เราตื่นมาแล้วเราจำไม่ได้ว่าเราเคยเป็นใครอ่ะ
ใช่เคยเคยเคยครับมันมีช่วงหนึ่งที่แบบโอ้เพิ่งอูอยู่ขอนแก่นมาประมาณ20ปีแล้วอูต้องย้ายมาอยู่กรุงเทพคนเดียวเพราะว่าที่บ้านก็ไม่ได้มาด้วยเพื่อนก็ไม่ได้มีใช่เพราะตอนนั้นไอ้จ๋าก็ยังแบบหางานทำอยู่ก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำงานเนี่ยครับแล้วเรามานี่คนเดียวเราแบบคิดถึงบ้านมากแล้วแบบเราไม่รู้จะทำอะไรเลยอะ
เออ
เราไปไหนก็ไม่เป็นอยู่กับใครก็ไม่รู้จะไปอยู่กับใครอีกอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ช่วงนั้นก็ยังไม่ได้มีงานเยอะขนาดนี้เลยครับจนแบบตอนนั้นดาวไปเลยอะ
อืม
แบบอยู่ดีก็ขับรถไป บางแสนไปคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วเรากลับมาห้องแล้วก็นอนปุ๊บตื่นมาเมื่อวานไปไหนมาวะ
เออ เฮ้ยเข้าใจ
ใช่มันเป็นอย่างนี้เลยฮะ
เข้าใจเออมันเป็น moment ที่แบบ ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
ใช่ไม่รู้ตัวเลยไม่รู้ว่าทำตัวเองทำอะไรลงไปด้วยความรู้สึกมันเป็นสิ่งที่เข้าใจยากเหมือนกันนะแบบความรู้สึกกับเราของเราเนี่ยความรู้สึกกับความคิดอะบางทีมันไม่ได้ไปด้วยกันอะ
จริง อืม
ความคิดเรารู้สึกว่าความคิดเราก็แบบเฮ้ยแค่ไปอย่างนี้เองแต่ความรู้สึกเราอะมันไม่ได้อยากไปหรือว่ามันอยากไปไม่รู้หรือว่าไปไม่ได้ไม่รู้มันความรู้สึกมัน
เออมันหลากหลาย
เออมันหลากหลายมากเลยเราจับไปดู
เฮ้ยมีคำถามหนึ่งที่อยากถามโอว่าถ้าพูดถึงความยากของการทำความเข้าใจตัวเอง
ครับ
คิดว่ามีเรื่องอะไรที่เราพยายามทำความเข้าใจตัวเองมาโดยใช้เวลาระยะเวลาหนึ่งเรารู้สึกว่าเอออันนี้ไม่เป็นนิสัยเราที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะทำความเข้าใจยากแต่เราตอนนี้เราทำความเข้าใจมันแล้วอะไรเงี้ยมีบ้างไหม
เรื่องนี้ครับมันจะมีเรื่องที่แบบเวลาออกไปทำงานอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนขี้เหงาใช่ไหมแต่ว่าเราก็อยากไปเจอคนนั่นแหละแต่พอทำงานเสร็จอะ
อืม
เราจะอยากอยู่เงียบๆปิดตัวไม่คุยกับใครถือว่ามีคนอยู่ในห้องแต่เราก็จะไม่คุยเราก็จะนอนแบบ
อ่า
เดี๋ยวเงี้ย เคยตั้งคำถามเลยว่ามันเป็นอะไรวะ <laughs> เป็นอะไรวะแบบหลายรอบมากคือมันเป็นมาตลอดอย่างเงี้ยครับเราแบบทำงานเสร็จปุ๊บ เราขับรถกลับไปเราจะแบบไม่เปิดเพลงเราจะอยู่เงียบๆพอกลับไปห้องปุ๊บเราก็จะปิดไฟทุกอย่างอยู่ในความมืดนอนแล้วมันก็ตั้งคำถามมาว่าเป็นอะไรวะสุดท้ายแล้วก็คือคำตอบเลยก็คือสงสัยเราก็แค่อยากชาร์จพลังเฉยๆมั้ง
อืม
เราแค่เหนื่อยมั้งอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ มีวิธีการ recover ตัวเองยังไงบ้างหมายถึงวิธีการ healing ประจำตัวอย่างไม่บางคนอาจจะตอบว่าแบบเขาจะมี paper dump อะเขียนเสร็จเขาไม่อ่านเขาโยนทิ้งเลย
อืม
อย่างพี่เตยคือคุยกับตัวเอง
คุยกับตัวเอง
<laughs> เออพี่อยากรู้ของอู๋
ของอัวครับมันมีหลายวิธีมากเลย
ครับ เออยังไงเราแชร์หน่อยได้ไหมครับ
บางทีถ้าสมมุติว่าเป็น part ของการไปเล่นละครอย่างเงี้ยไปเล่นซีรีส์มาเรามันจะมีความเป็นคนอื่นอยู่ในตัวใช่ไหม
อืม อืม
ถ้ามันเป็น part นั้นอ่ะอูจะตบ เพราะว่ากล้ามเนื้อเรามันเก่งเราก็จะตบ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 จนมันแบบจนมันเจ็บจนเรารู้สึกเจ็บจริงๆอ่ะมันไม่ชาเราก็แบบโอเค
อืม
part นั้นมันออกไปแล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งแล้วก็ถ้าแบบเวลาเราคิดมากหรือว่าเครียดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะนอนแผ่ไปตรงเตียง แล้วรู้สึกว่ามันจะมี energy แบบหลายๆอย่างอะไรเราก็รู้สึกว่ามันปล่อยออกไปแบบตรงเตียงเราให้มันไหลไหลไหลออกไปไม่ก็ไปอาบน้ำไม่ก็แบบฟังเพลงอย่างเงี้ยครับอูชอบอูชอบฟังเพลงฟังเพลงมันฮีลใจอูได้ดีมาก
อืม อืมเพลงที่เข้ากับตัวเองที่สุดในช่วงนี้คือเพลงอะไรเอ้ย
เฮ้ย หมดมุกนี่ครับโปรโมทเพลงตัวเองอะ
เอ้ ย เพลงตัวเองใช่ไหมลองให้ฟังได้ปะ
ใช่ใช่มันเป็นเพลงเฮ้ยได้ไหมได้นะ
ได้ลองให้ฟังหน่อยแล้ว
ทำยังไงดีหมดมุกเอาแล้วไงก็เล่นน้อยคิดไม่ทันเลยเธอหมดมุกเอาแล้วไงก็ชอบเธอเล่นมุกไปจนหมดแล้วไง
เอ้ยน่ารักจังวะ
ฝากด้วยนะครับหมดมุกนะครับตอนนี้จะ2 ล้านวิวแล้วครับผม
เอ้ย
แวะโปรโมทมาเลย
ช่วยบอกแฟนคลับ subscribe ช่องเตยยี่ให้หน่อยค่ะ
ฝาก subscribe ด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ ช่องใหม่ค่ะช่องใหม่ทรมานใจมากค่ะ กว่าตัวเลขจะขึ้น
แล้วเป็นเราพี่คุยกับตัวเองยังไงอะ
คือ
หน้ากระจกอย่างเงี้ยครับ
คือพี่จะเดินผ่านคือพี่จะเดินผ่านตัวเองถ้าวันไหนรู้สึก down มากพี่จะบอกพี่จะคุยกับตัวเองว่าแบบเป็นไรอะ
อ่า
แล้วพี่จะตอบตัวเองมันอาจจะเหมือนคนบ้านะแต่มันช่วย reflect
เฮ้ยแต่มันดีนะ
เออคือมันเป็นการ reflect อารมณ์อะ พี่ก็จะมองกระจกแล้วแบบเป็นอะไรอะจากนั้นจะตอบที่มันจริงที่สุดมาบางถ้าตอบกับเพื่อนบางทีเราอาจจะอายความรู้สึกสมมุติเช่นแบบกูเหงามากเลยว่ะสมมติถ้าเป็นเพื่อนก็แบบมึงเหงาอะไรกูเห็นมึงออกทุกวัน
มันดีนะ อ่าใช่ครับ
<laughs> เป็นไรอย่างงี้ถูกปะ
<laughs> เออใช่ใช่ใช่
แต่พี่ก็จะแบบเหงาเหงาอะไรเหงาที่ไม่ได้พูดพูดกับใครสมมติพูดกับเพื่อนแล้วถ้าพูดกับเพื่อนหายเหงาไหมก็ไม่เหงาสรุปมันจะไปเคยเจอวันหนึ่งที่เหงามากแล้วก็เลาะความรู้สึกตัวเองไปจนเจอว่าอ๋อเราไม่ได้ปากดีเราชอบเราอยากแค่ <laughs> ขอโทษ แค่อยากตื่นมาแล้วปากแจ๋ว
ใช่แล้วจากปากแต๋วเฉยๆอะ
เออเข้าใจป่ะใครพูดมาเราแบบสวนกลับแล้วแบบเอ้
เอออันนี้เข้าใจนี่เข้าใจเป็น
ย เออ เราก็ไปเจอต้นตอว่าที่กำลังซึมเพราะว่าเราอ่ะกำลังพยายามทำตัวเป็นคนดีอยู่
<laughs> แต่ความจริงแล้วเราเป็นคนปากแจ๋ว
ใช่คือว่าแล้วพี่เตยคบแฟนพี่เตยกับแฟนคบกันมาไม่นานพี่เตยก็จะพยายามระวังคำพูดซึ่งมันก็ดีแล้วแหละแต่บางอย่างอ่ะเราชอบพูดเล่นอ่ะ
อ่า
เราชอบพูดเล่นเช่นแบบสมมุติใช่ไหมความฝันเราในอนาคตอ่ะพี่เตยอาจจะพูดกับแฟนว่าเออ baby เดี๋ยวในอนาคตอ่ะเราไปเที่ยวรอบโลกกันน้องอยากไปดูแดนเซอร์ทั่วโลก
ได้ไปดูได้ด้วย เออเข้าใจเข้าใจ
ผมเข้าใจความฝันเจ้ปะ
เข้าใจเข้าใจ
เจ้ฝันอะไรแบบเนี้ยพำเผลออ่ะเจ้ก็อยากไปดูคนเต้นทั่วโลก
อ่า
เต้นไม่ว่ารูปแบบไหนก็ตาม I don't care แฟนพี่ก็จะแบบแปลกๆแหละ น้องอยากไปดูแดนเซอร์ทั่วโลกทำไมแต่เราเป็นคน
แปลก
feel แบบเราชอบ art อะ
ๆอ่าครับผม
สมมติเทศกาลเต้นระดับโลกอะไรเงี้ยก็ชอบดู
อ่า อ่าอยากไปดูอยากไปดู
แต่เราไม่รู้ว่าณวันที่เรารู้จักกันใหม่ๆอะสิ่งที่ไปพูดออกไปอะมันกระทบกระเทือนจิตใจเขาเหมือนเราแบบ เข้าใจปะ
อ่าครับเข้าใจเข้าใจแบบ
พอถึงนะจุดหนึ่งพี่ก็เลยค่อนข้างสงบปากสงบคำ
อืม
จนวันหนึ่งรู้แล้วว่าเราดาวเพราะเราไม่ได้ปากแจ๋วแบบ แล้วพี่ก็เลยหา
อ๋อ
condition ใหม่พอเราเจอปมตัวเองละว่าเราไม่ได้เก่งกล้าทางนั้นแบบการพูดไปเรื่อยในห้องกับแฟน
โอเค
<laughs> พี่เตยก็เลยสุดท้ายก็เลยขอเขาบอกว่า baby วันนี้น้องขอแบบปากแจ๋วพูดไปเรื่อยได้ไหมแปลว่าสิ่งที่พูดมา
อ่าเอ้ยแต่ดีนะ
พี่เตยว่ามันน่ารักมากเลยแบบ
น่ารักมากนะแบบ
เจอความรักที่เราพยายามอธิบายให้เขาฟังแล้วเขาเข้าใจแล้วเขาอนุญาตอ่ะ
อ่าฮะใช่อ่าดีนะดีดีดี
มันเป็นการแบบ open space ความรู้สึกกันละกันอะว่าแบบนะวันนี้ขออย่างเดียวขอพูดไปเรื่อยฟังได้ไหมไม่ต้องฟังก็ได้เคยพูดไปเรื่อยจนเขาหลับอะแล้วเราก็สะกิดเขาว่าไม่ต้องได้ยินนะหลับต่อไปเลยเพราะ
เราแค่อยากพูดเฉยๆ
ใช่เขาพูด
อ๋อโอเค <laughs> อ๋อ
<laughs> อะไรวะ ก็พูดไปดิ เมาไปดิเฮ้ยมันมาเรื่องนี้ได้ยังไงวะเนี่ยอยากรู้เรื่องนี้หน่อยว่าความภาคภูมิใจถ้าวันนี้พี่เตยถามว่าความภาคภูมิใจของอูคืออะไร
อูทำสิ่งหนึ่งที่อูอยากทำได้แล้วก็คือการขึ้น คอนเสิร์ต fan con
บรรยากาศเป็นไงความประทับใจวันนั้น
วันแรกแบบที่บ้านมาดู
อืม
โคตรดีเลยพี่มันแบบอูว่าอูบอกที่บ้านมาเสมอว่าเออเนี่ยอูอยากขึ้นร้องเพลงนะอูบอกกับคู่ของอูด้วยเหมือนกันว่าที่เป็น
อืม อืม
partner ของพี่บูมอะครับเขาบอกอูบอกเขาว่าเออพี่มันคงดีเนาะถ้าสักวันหนึ่งเราขึ้นไปอยู่บนนั้นเหมือนเขาบ้างอะซึ่งเราไปดูทุกคอนเสิร์ตของค่ายเลยแล้วเราก็ได้ฝันทุกปีอะฝันมา3 ปี4 ปีว่าแบบเฮ้ยพี่มันคงจะดีเนาะเรามองขึ้นไปแล้วเราก็พูดกับคนข้างๆว่าเออมันดีนะถ้าเราได้ขึ้นไปข้างบนอะเราได้อยู่ข้างบนอ่ะเราอยู่เรามีแสงที่มันตกมาใส่แล้วเรายืนร้องเพลงให้คนฟังอ่ะแล้วคนก็แบบยิ้มดีใจกับเราอ่ะว่าเราได้ขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วอ่ะโหวันนั้นเป็นวันที่แบบจะร้องไห้ก็ร้องไม่ออกไม่รู้ว่าตัวเองรู้สึกยังไงแต่ทุกอย่างมัน
อืม
ดีหมดเลย
อืม
มันกูดหมดเลยอะแล้วแบบยิ่งรู้ว่าที่บ้านมาดูอย่างเงี้ยครับคือเราก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะความฝันของเด็กต่างจังหวัดอะกับการที่มันต้องออกมานอกบ้านแล้วแบบที่บ้านก็เป็นห่วงว่าแบบมันจะมาทางนี้มันจะไปได้ดีหรือเปล่าอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็ไม่รู้ชีวิตเราว่าเราใช้ชีวิตยังไงบ้างเราทำงานแบบนี้เราจะไปได้ดีไหมอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่สุดท้ายแล้วเราได้ขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วเขามาดูเราจากแบบจากที่คนดูดูอยู่แล้วมาดูเราอย่างเงี้ยแล้วอูรู้เลยว่าเขาถึงไม่ได้เห็นหน้าเขาแต่อูรู้ว่าเขายิ้มยังไงกับเรา
โอ้ยโหคำนี้ดีมากเลยอะถึงไม่ได้เห็นหน้าเขาแต่โอ้รู้ว่าเขายิ้มยังไงกับเรา
ใช่
เออ แล้วหลังจากจบคอนได้คุยกับที่บ้านป่ะเขาพูดอะไรบ้างอะ
คุยครับนอนอยู่ด้วยกันเขาก็เข้ามากอดครับใช่แล้วเขาก็บอกว่าคือเขาภูมิใจแบบเขาพูดว่าภูมิใจอะแต่คำว่าภูมิใจของเขามันแบบมันหลายล้านความหมายมากๆอะเขาว่า
อืม
อูอยู่กับพ่อคนเดียวไงครับตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็แบบเขาก็มาดูแล้วเขาก็แบบเออเนี่ยเขาก็มาจับมือมากอดแล้วเขาบอกว่าภูมิใจกับเรามากนะแบบในสิ่งที่เขาทำมาอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ภูมิใจในตัวเขาเหมือนกันเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะเขาเป็นคนเลี้ยงเรามาเขาแบบพยายามเลี้ยงเรามาให้มันดีมาตลอดอย่างเงี้ยแล้วเราโตขึ้นมาแล้วเราเป็นคนที่ดีให้เขาได้
อืม
โคตรภูมิใจเลยตรงเนี้ย
energy เปลี่ยนมันซึ้ง
<laughs> มันเปลี่ยนนะ
มันซึ้งกันเฉยเลยเออเข้าใจเลยอ่ะแล้ว moment นั้นต้องสวยงามมากแน่ๆเลยอ่ะ
เออ แบบโคตรภูมิใจเลยอ่ะ ใช่แล้ววันที่สองอ่ะมาดูทั้งบ้านเลยครับมาดูที่บ้านมาดู8 คนมั้งครับประมาณ 7-8 คนมาดูทั้งบ้านเลยแล้ววันที่สองอะได้เห็นหน้าเขาอ่ะ
อืมอืม โห
มันจะมีคลิปหนึ่งอ่ะที่อู่แบบเดินลงมามันจะมีเพลงสุดท้ายที่อู่ต้องเดินลงมาข้างล่างมาร้องแล้วอู่มองอู่ก็มองแฟนคลับเป็นแฟนๆไปเรื่อยๆจนมันมีจุดหนึ่งที่อู่มองขึ้นไปบน stand ที่บนอยู่บนสุดแต่เป็นห้อง VIP
อืม
แล้วที่บ้านเนี่ยยืนเรียงกัน8 คนอ่ะแล้วก็ยืนเต้นเชียร์กัน
โอ้
พี่อู๋ไม่ร้องไห้วันนั้นอู๋พูดอู๋ไม่ร้องไห้เลยจนอู๋เห็นตรงนั้นน่ะน้ำตาอู๋ไหลออกมาเลยอ่ะ
โอ
แล้วแบบอู๋ก็ชี้ว่าแบบ
้ เออเข้าใจเลยอ่ะโอ้
โอเคแล้วอู๋โคตรดีอู๋โคตรภูมิใจอะว่าแบบขนาดเป็นเพลงช้าเขายืนเต้นให้เรา
อ่า
แล้วแบบแล้วเห็นรอยยิ้มเขาจริงๆอะแล้วแบบ
อืม
อะไรพอแบบโคตรเป็น moment ที่โคตรดีที่สุดในชีวิต
แล้วถ้าวันนี้ถ้าถามว่าอยากจะขอบคุณตัวเองอยากขอบคุณอะไรบ้าง
ขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ครับขอบคุณตัวเองที่พยายามมาตลอดตั้งแต่แบบรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรรู้ว่าเราชอบอะไรเราไม่เคยยอมแพ้ในสิ่งที่เราทำขอบคุณตัวเองที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกซื่อสัตย์กับตัวเองมาตลอดว่าเราแบบอยากทำสิ่งนี้ให้มันออกมาดีจริงๆนะแล้วเราก็ทำมันได้ออกมาได้ดีจริงๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ ขอบคุณตัวเองที่รักตัวเอง
อืม
เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่อูอินกับการรักตัวเองมากอูจะชอบอ่านหนังสือแบบพวกหนังสือแบบฮีลใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วก็แบบเรารู้สึกรักตัวเองมากๆช่วงหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบเออมันสุดท้ายมันไม่แค่เราอะเนาะที่อยู่กับเรา
อืม อืม เฮ้ยพี่จะอยากรู้คำว่ารักตัวเองสำหรับอูต้องเริ่มจากทำยังไงถ้าตอบเป็นรูปธรรมแบบว่าวิธีการอะหลายคนบอกว่าต้องรักตัวเองให้เป็นแล้วมันมีคำถามเยอะมากที่วันนี้เคยถามพี่เตยมาแบบแฟนคลับพี่หนูรักตัวเองไม่ได้ว่ะไม่รู้จริงๆว่าจะเริ่มจากตรงไหนอะ
ผมว่าแค่ใช้ชีวิตให้ดีในชีวิตประจำวันนะใช้ชีวิตให้ดีออกไปเจอสังคมดีๆออกไปเจอสิ่งที่เราชอบออกไปเจอสิ่งที่เราอยู่ด้วยกับมันแล้วเรายิ้มเรารู้สึกสบายใจเรามันไม่ใช่เรื่องยากเลยพี่ว่ามันแบบแค่เราออกไปอะสมมติออกมาบ้านอูออกไปบ้านอยากไปคาเฟ่สักคาเฟ่หนึ่งแล้วเราชอบคาเฟ่เนี้ยเราไปปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่าเออมันดีว่ะแค่นั้นมันก็รู้สึกว่ามันเป็นการรักตัวเองแล้วนะว่าแบบเราพาตัวเองไปเจอในสิ่งที่ตัวเองชอบพาตัวเองไปเจอสถานที่ที่ตัวเองอยากไปก็แค่นั้น
อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ
เริ่มจุดเริ่มต้นหนูว่ามันไม่ยากเลย
อะไรที่คิดว่ามันเป็นชนวนที่ทำให้มนุษย์มักไม่มีความสุข
ความกดดันว่าการกดดันตัวเองมากเกินไปมันจะแบบพอเรากดดันหนึ่งอย่างใช่ไหมฮะว่าอย่างที่สองอย่างที่สามอย่างที่สี่อย่างที่ห้ามันจะมาต่อมาเรื่อยๆเลยกดดันว่าเราจะเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ไหมแล้วมันจะมาอย่างนี้อีกไหมแล้วมันจะมาอย่างนี้ไหมอย่างเงี้ยครับว่าพอคนเรามนุษย์เรามันกดดันไปเรื่อยๆกดดันตัวเองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะไม่มีความสุขในกับการใช้ชีวิตเลยแม้กระทั่งการทำงานก็ช่างอย่างเงี้ยครับสมมุติว่าอูไปถ่ายซีรีส์เรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วอูกดดันตัวเองมากว่าอูจะทำได้หรือเปล่าวันนั้นอูจะไม่มีความสุข
อยากให้โอบพูดในมุมมองของคนที่วันนี้ ได้ทำงานที่ตัวเองฝันต่อสู้มาอย่างยาวนานขั้นตอนการต่อสู้พี่จะอยากรู้ว่าต่อสู้มาขนาดไหนถึงวันนี้ได้อยู่ตรงเนี้ย
นาน อูว่าอูพยายามมาเยอะมากพี่อูพยายามมาแบบถ้าเอาเทียบในวงการอูพยายามมา4
อืม
ปี
อือหือ
กับการที่จะได้ไปอยู่จุดเนี้ยซึ่งมันยังเหมือนอาจจะยังไม่ใช่จุดที่มันดีที่สุดแต่มันเป็นจุดที่อูรู้สึกว่าแค่จุดเนี้ยมันเป็นก้าวแรกในชีวิตด้วยซ้ำอูยังมีก้าวที่2ก้าวที่3ก้าวที่4ก้าวที่5ที่อูต้องพยายามอีกเยอะ
พูดฝากถึงเด็กๆน้องๆหน่อยละกันว่า
อ๋อ ครับผม
วันเนี้ยถ้าใครที่รู้สึกว่าแบบมีความฝันแล้วท้ออยากทิ้งความฝันตัวเองแล้วอะ อยากให้พี่อู๋ช่วย cheer up หน่อยครับ
ถ้าเรามีความฝันอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราเลือกที่จะแบบเฮ้ยเรารู้แล้วว่าเราฝันแบบนี้จริงๆนะอย่าล้มเลิกความพยายามนั้นเลยว่า ความพยายามไม่เคยทำร้ายใครถึงแม้ไม่ว่าความพยายามนั้นมันจะทำให้เราสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามแต่เราจะไม่เสียดายที่เราได้ทำมันแน่ๆว่าสิ่งหนึ่งที่มันไม่จะไม่เกิดเลยคือความเสียดายถ้าเราพยายามแบบถ้าเราซื่อสัตย์กับความพยายามเราจริงๆอ่ะเราจะไม่มีความเสียดายเลยเราอาจจะเสียใจได้แต่เราจะไม่เสียดายว่าเราเฮ้ยทำไมเราไม่ได้ทำมันวะทำไมเราไม่ทำวะอย่างเงี้ย
อือหือ
แล้วเราก็จะถ้าเราเต็มที่กับมันเราก็รู้สึกว่าเออมันดีแล้วนะที่เราเต็มที่กับมันเนี่ยถึงแม้ว่าจะประสบผลสำเร็จก็ตามหรือว่าไม่ประสบผลสำเร็จก็ตามอย่างเงี้ย
อือหือ อือหือ
แต่อย่างน้อยๆในชีวิตหนึ่งครั้งหนึ่งอ่ะเราได้ทำมันเราได้พยายามในสิ่งที่เรารัก ก็ดีแล้วครับแล้วก็ของอูถ้ามันพูดในมุมของความสำเร็จไม่ได้เพราะเราสำเร็จมาแล้วอย่างเงี้ยแต่ถ้าพูดถึงความของมุมของคนที่พยายามมาก่อนนี่นะครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะออกมาดีเสมอครับถ้าเราพยายามแล้วก็ตั้งใจแล้วก็รักในสิ่งที่เราพยายามจริงๆนะฮะ
อือหือ อือหือ ถ้าวันนี้พี่เตยให้ สโคปหนึ่งประโยคที่สื่อถึงเนี่ยคือประโยคของอูอูจะตอบประโยคว่า
อย่าบอกว่าตัวเองทำไม่ได้ถ้ายังไม่ได้ลองทำมัน
พูดถึงเฮ้ยพี่เต้ยถามยังไม่ถามคำถามที่ควรถามเลยว่ะ
อันไหนฮะ
ฤดูกาลอะตอนเนี้ยคิดว่าตัวเองอะโห
อ๋อ
คำถามจริงๆมันควรอยู่ต้นรายการ
เอ้ยใช่หาดูอะไรคำถามมาอยู่
เออคิดว่าตอนนี้ช่วงปัจจุบันเนี่ยคิดว่าตัวเองอยู่ในฤดูกาลไหน
ซ่อมแซม
ซ่อมแซมโอเค
ใช่รู้สึกว่ายังซ่อมแซมอยู่ซ่อมแซมหัวใจตัวเองอยู่แม้กระทั่งมันจะดีขึ้นมาแล้วก็ช่างแต่เรายังซ่อมแซมหัวใจเราทุกครั้งที่เราออกไปข้างนอกแล้วกลับมา
อือฮึ ว้าว แล้วถ้าเปรียบเทียบเป็น seasonal winter
อ๋อ
หน้าฝนหน้าหนาวดอกใบไม้ผลิ
อื ม บายบายผลิแล้วกันครับ
อือฮึ
รู้สึกว่ามันจะมีบางความรู้สึกที่มันก็ยังมีร่วงลงมาบ้าง
อือฮึ
แล้วก็เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็คงจะเบ่งบานแล้วออกมาใหม่เหมือนเดิม
เอ้ยโอเค สุดท้ายนะครับอยากให้ฝากถึงตัวเองถ้าวันนี้พูดกับตัวเองได้ว่าอู๋อายุ60ในอนาคตมาดูอู๋คนเนี้ยวันนี้จะพูดกับตัวเอง60ปีว่าอะไร
อย่าเสียดายในทุกสิ่งที่เราทำไปในช่วงชีวิตนี้ครับเพราะว่าเราทำมันเต็มที่ที่สุดแล้วไม่ว่าตอนอายุ24ตอนนี้จะทำออกมาดีหรือไม่ดีก็ตามแต่ว่าอายุเท่านี้ของเราอะเต็มที่ของเราอะมันได้แค่นี้แหละเราไม่มีทางไปได้มากกว่านี้แล้วเราสุดท้ายแล้วเราทำมันเต็มที่ออกมาก็พอแล้ว
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ thank you มาก thank you มากครับ
ขอบคุณครับผม